สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันแล้วนะคะสำหรับหัวข้อวันนี้เนาะเป็นการเลือกไพ่นะคะ หรือ Pick a card นะ หลายๆคนเนี่ยก็จะชอบเกี่ยวกับเรื่องของหัวข้อของความรักเนาะแต่ก็อย่าลืมนะคะ เรายังมีหน้าที่การงานและวิธีการหาเงินเนาะอลิสเนี่ยก็ลงไพ่ในเรื่องของหัวข้อการงานการเงินยังไงก็ฝากเข้าไปติดตามนะคะ ในช่องของอลิสเนี่ยมีหลากหลายหัวข้อให้คุณได้ลองเลือกไพ่ดูเนาะแล้วก็เป็นการแนะนำแนวทางละกันอลิสหวังว่าทุกคนที่ได้เข้ามาชมที่ช่องอลิสเนี่ยจะได้รับทั้งความสุขคำแนะนำนะคะ แล้วก็เป็นความรู้สึกดีๆกลับไปมากกว่าเนาะไม่ว่าวันนี้เราจะได้ยินทั้งดีและไม่ดีเนี่ยแต่ส่วนหนึ่งคือเราได้มาเจอกันก็เป็นเรื่องราวดีๆใช่ไหมคะและถ้าเราได้มาเจอกันแล้วนะคะอลิสฝากนิดนึง <laughs> นะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับใครที่เพิ่งมาเจอกันครั้งแรกเนี่ยกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะไปแจ้งเตือนกันไว้ด้วยเวลามีคลิปอะไรเนี่ยจะได้เข้ามาดูกันอย่างรวดเร็วอย่าลืมคอมเมนต์กันได้นะจ๊ะเดี๋ยวเราเข้าสู่โหมดหัวข้อของเราวันนี้กันนะคะจะเกี่ยวกับเรื่องของเขาคนนั้นอีกแล้วเนาะแล้วก็ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์มันเป็นยังไงแต่ว่าเรารู้สึกว่าทุกคนเริ่มกลับมาอยู่กับตัวเองอีกแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยใครที่กำลังมีความรักและมีตัวละครอยู่เนี่ยก็เอะใจในใจว่าถ้าสมมติเราไม่ได้เจอกันเนี่ยเขาคิดถึงเราบ้างหรือเปล่าเนาะมันเป็นคำถามที่อลิสก็เจอในการดูส่วนตัวด้วยเนาะใครอยากดูส่วนตัวนะคะเข้าไปทางที่แฟนเพจเนาะแล้วก็กด inbox เข้ามาได้เลยเนาะจะมีข้อความอัตโนมัติไว้จองคิวแล้วไว้ดูว่าเราต้องการจะดูส่วนตัวแบบไหนนะจ๊ะขายของ <laughs> โอเคนะแล้วก็กลับมาสู่หัวข้อเรา หัวข้อนี้เนาะอลิสก็จะดูในเรื่องของความรู้สึกเขาความรู้สึกของเรานะคะแล้วก็จะให้คุณเนี่ยเลือกตามสัญลักษณ์ด้วยแล้วก็จะเลือกตามไพ่ด้วยวันนี้ขอหยิบไพ่2สำรับมาเจอกันสักทีค่ะกับไพ่นะคะต้องบอกว่าเป็นไพ่พี่น้องกันเลยดีกว่านะสำหรับบอสซ่า Tarot แล้วก็บูรพา Tarot นะคะสำหรับตัวนี้ออกมาก่อนนะแล้วก็ตัวนี้เพิ่งออกสดๆร้อนๆในปี 2020 นี้เองนะคะก็ขอบคุณพี่ทอนด้วยละกันที่ส่งไพ่น่ารักน่ารักมาให้อลิสเสมอเนาะยังไงก็จะใช้อย่างคุ้มค่าฝากไว้ด้วยละกันสำหรับบอสซ่าและบูรพานะจ๊ะเดี๋ยวจับคู่กันวันนี้เราก็มาดูกันนะคะแล้วก็วันนี้เหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับการเล่น pick a card ของอลิสเนี่ยทุกคนจะต้องหลับตาลงนะแล้วก็คิดถึงหน้าของเขาให้ชัดเจนนะคะสำคัญมากๆเลยคิดถึงหน้าเขาให้ชัดเจนหลับตาลงแล้วเราก็ตั้งคำถามว่าเวลาที่เขาไม่ได้เจอเราเนี่ยเขาคิดถึงเราบ้างไหม เวลาที่เขาไม่ได้เจอเราเขาคิดถึงเราบ้างไหมถามอย่างเงี้ยค่ะวนไปพอลิสบอกว่าลืมตานะคะลืมตาเลือกไพ่ที่ลิส pop up ขึ้นมาได้เลยจากนั้นไปฟังคำทำนายกันและถ้าตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วหลับตาลงได้เลยค่ะ ตั้งคำถามไว้นะคะ พร้อมนะ 1 2 3 ลืมตาค่ะ สำหรับคนที่เลือกกลุ่มไพ่นะคะบอสซ่า Tarot ทั้งหมดหรือสัญลักษณ์หัวใจสีดำนี้รักอมตะนั่นเองนะคะเป็นสายรักอมตะเนาะต้องบอกว่ากลุ่มนี้อะไรก็ตอนที่เลือกเป็นหัวใจสีดำเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าจะมีคนเลือกหรือเปล่าแต่ถ้าเลือกแล้วก็บอกได้เลยว่าคุณเนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่มีความมั่นคงแล้วก็มีความแบบว่าซับซ้อนในตัวสูงเหมือนกันเนาะมีความลึกลับเนาะลึกลับในตัวเองแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีโมเมนต์ของตัวเองเนี่ยมากๆเลยโลกของตัวเองก็เยอะเหมือนกันตามนั้นแหละค่ะสีดำนะเป็นสีประจำตัวของคนกลุ่มนี้นั่นเองนะอ่ะมาดูความรักกันนิดนึงนะคะความรู้สึกของคุณล่ะตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างนะคะความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาถ้าถามว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยอลิสรู้สึกว่าคนกลุ่มนี้ค่อนข้างที่จะแบบคือมันเหมือนแบบยังไงก็ได้แล้วคุณก็พร้อมที่จะทุ่มเทอยู่แล้วแต่ว่าถ้าคุณรู้สึกว่าการทุ่มเทของคุณอ่ะคุณคาดหวังมากเกินไปคุณรู้แล้วแหละว่าคุณอาจจะทำร้ายตัวเองคุณก็เลยพยายามทำแบบไม่ได้รู้สึกอะไรก็คืออยู่ได้คือเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างที่จะโกหกตัวเองเหมือนกันเนาะหรืออาจจะสับสนหรือซับซ้อนอย่างที่อลิสบอกว่าด้วยที่เป็นภาวะของความปัจจุบันแหละปัจจุบันมันไม่รู้ว่าความรู้สึกเราความรู้สึกเขาเราคาดหวังอะไรคือมันก็ยังถามเนาะมันยังเป็นคำถามที่คุณก็ถามตัวเองบ่อยมากๆเลยแล้วจนทำให้อลิสรู้สึกว่าบางครั้งเวลาที่ คุณจะรู้สึกรักเนี่ยมันยากมากเลยนะมันเลยส่งผลว่าคนกลุ่มนี้อาจจะเป็นคิดถึงคนอยู่ใกล้ๆตัวนะคะหรือเจอโมเมนต์ใกล้ๆกันอยู่ใช่ไหมนะคะหรือไม่ก็จะเป็นคนที่คุณเนี่ยมีโมเมนต์มาแล้วหรืออาจจะเป็นคนเก่าที่คุณเคยมีโมเมนต์แล้วก็ได้มาเจอกันใหม่อะไรประมาณนี้มันทำให้คุณรู้สึกว่ามันคิดเยอะอะมันมีการตั้งคำถามเยอะแล้วก็ เรายังเห็นในเรื่องของแบบการที่คุณเองก็ยังไม่ได้ปล่อยให้ตัวเองไปอยู่ในโมเมนต์ของความรักมากเกินไปความรู้สึกของเขาเนี่ยที่มีต่อเขาว่าคุณรักเขาไหมคุณชอบเขาไหมเนี่ยมันเป็นคำว่าชอบอยู่แต่มันยังคงเป็นคำว่ารู้สึกดีๆแล้วก็ชอบกัน เข้าใจเนาะแล้วในส่วนเนี้ยมันก็เลยส่งผลว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ยก็ที่อลิสรู้สึกแหละว่าถ้าคนเนี้ยมันเป็นเรื่องของคนแบบคนเก่าๆหรือคนที่เคยคุยมาแล้วเคยเจอมาแล้วเนี่ย คนนี้เขาก็จะมีความคิดที่แบบ รู้สึกคิดถึงอดีตอะอดีตของเราหรือไม่ก็ถ้าเจอกันใหม่ไม่ใช่เป็นคนเก่าก็จะเป็นคนที่ชอบอยู่กับอดีตหรือว่าเขาเองก็มีอดีตแล้วเขาก็ยังคิดถึงคุณที่คุณมีอดีตอะไรประมาณเนี้ยมันแบบดูเขาระแวงดูเขาระวังเนาะคนนี้น่าจะเจ็บมาเยอะนะคนที่คุณคิดถึงอยู่เนี่ยพอเจ็บมาเยอะเนี่ยมันทำให้เขาเองเนี่ยไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะความรู้สึกของเขามันก็เลยรู้สึกว่าเขายังไม่กล้าที่จะคิดอะไรกับคุณมากถ้าเขาเป็นคนที่ทำงานใกล้กันอย่างที่ลิศบอกเป็นคนใกล้มีโมเมนต์แต่มันก็ยังไม่สามารถที่จะคิดอะไรกันได้เพราะว่าอาจจะมีความว่าผิดที่ผิดทางอยู่ในความรู้สึกของเขานะเขาอาจจะยังรู้สึกว่าเขาเองก็ยังไม่ปล่อยคนเก่าของเขาไม่ปล่อยความรักเก่าๆหรือความเจ็บเก่าๆเลยทำให้เขาเองไม่กล้าที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะแต่ถามว่าคุณมีอิทธิพลต่อเขาบ้างไหมนี่เรามาดูกันว่าเขาคิดถึงคุณบ้างไหมเวลาที่ไม่ได้เจอกัน ต้องบอกว่ามีอยู่บ้างแต่เล็กน้อยมาก ถ้ามันไม่ได้คิดถึงตอนที่มีโมเมนต์อะคือถ้ากลุ่มเนี้ยนะหัวใจสีดำทั้งหลายเนี่ยไม่ได้สร้างโมเมนต์ไม่ได้สร้างความแบบเขาเรียกอะไรอะแบบถ้าเป็นสายแอบชอบแล้วยังไม่ได้เริ่มต้นอะไรเลยนะแค่มองตาจ้องตากันไปวันๆเนี่ย มันยังไม่ได้ส่งผลอิทธิพลให้เขาคิดถึงเราเวลาที่เขาอยู่คนเดียวอะเขายังคิดถึงตัวเองอยู่เพราะกลุ่มนี้คิดถึงคนที่มันมีตัวเองเยอะนะคะคุณชอบคนที่แบบว่าลึกลับพอๆตัวกับคุณนั่นแหละบางทีนะอลิก็ยังรู้สึกเลยว่าคนกลุ่มเนี้ยเวลาอยู่คนเดียวคุณก็ไม่ได้คิดถึงเขานักหรอกนะคะคุณก็ไม่ได้แบบว่าจมอยู่กับเขาแบบฉันคิดถึงเขาฉันอยากคุยกับเขาคือคุณก็อยู่ได้เขาก็อยู่ได้มันเป็นการดูแบบความคิดถึงเนาะอลิสเลยยังไม่ได้บอกว่าคลิปนี้เป็นการตัดสินว่าเขาชอบคุณหรือไม่ชอบคุณแต่เนี้ยเราดูแค่โมเมนต์ที่เขาอยู่คนเดียวเนี่ยคุณมีอิทธิพลไหมถ้าถามว่ามีไหมก็มีอยู่บ้างถ้าใครมีโมเมนต์กันเยอะก็จะส่งผลให้มีโอกาสเนี่ยให้เขาคิดถึงคุณมากกว่าเลเวลอื่นเฉยๆเพราะว่าเรารู้สึกว่าอย่างที่บอกถ้าบางครั้งคุณรักกันคุณชอบกันแต่คุณไม่ได้สร้างโอกาสที่จะแบบว่าปฏิสัมพันธ์กันอะเป็นใครใครก็ช่วยอะไรไม่ได้นะมันไม่ใช่แบบว่าบุพเพสันนิวาสต้องไปเดินหกล้มเอาตัวชนแล้วก็แบบแหงน No ก็ไม่ใช่ขนาดนั้นแต่มันก็เป็นอะไรที่ทำให้แบบเช่นการช่วยงานนะคะการหารายการพูดคุยกับสิ่งที่ชอบชมรมที่ชอบทักษะที่ชอบได้หมดเรารู้สึกว่าคุณต้องไปสร้างแบบนั้นนะมันถึงจะสร้างอิทธิพลให้กับเขาได้ดังนั้นไอ้คำตอบของคนกลุ่มนี้จะเป็นคำตอบในเรื่องของเวลาที่เขาอยู่คนเดียวเนี่ยเขาจะคิดถึงเฉพาะเวลาที่เขารู้สึกว่าทำโมเมนต์นั้นอยู่เช่นสมมุติคุณเคยไปกินข้าวกะเพราด้วยกันแล้วทำข้าวติดคออย่างเงี้ยแล้วเวลาเขาไปกินข้าวกะเพราในโมเมนต์ที่มันแบบปุ๊บเขาก็จะแบบ เขาเคยกินกับข้าวกับเรานะเขาเคยอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่แบบว่าเขานั่งเฉยๆแล้วอยู่กับคุณคิดถึงคุณก็คงเป็นไปไม่ได้ดังนั้นกลุ่มนี้ใครที่มีโมเมนต์ใครที่ได้เดทกันบ้างหรือแอบชอบแต่ว่าสร้างโมเมนต์ร่วมกันอยู่ตลอดเวลา เลเวลสูงกว่าแต่ถ้าใครแอบชอบแบบเฉยๆเลยไม่มีโมเมนต์อะไรเลยก็อาจจะแบบ drop ลงมาเนาะเลเวลต่ำลงมาแล้วกันดังนั้น ขอแนะนำละกันนะจ๊ะสำหรับใบสุดท้ายนี้ก็จะบ่งบอกว่ากลุ่มนี้ควรที่จะสร้างตัวตนนะคะคุณอาจกำลังเข้าสู่โหมดอิทธิพลแล้วนิดหน่อยนิดหน่อยจริงๆอาจจะประมาณ 10-20% เท่านั้นนะคะจาก100นะไม่ใช่จาก50จาก100เนี่ย 10-20% เรามีอิทธิพลต่อเขาแต่ถ้าลิศบอกว่า 10-20 เนี่ยก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ถ้าเราเทียบอะมันก็แบบมันก็ยังพอมีเปอร์เซ็นต์มันไม่ใช่แบบว่าไม่มีเปอร์เซ็นต์อะไรเลยดังนั้น ก็พยายามสร้างตัวตนนะคะอย่าทำตัวไร้ตัวตนแล้วก็มั่นใจในตัวเองอันนี้จะช่วยกลุ่มนี้ได้นะคะมั่นใจพูดคุยสร้างโมเมนต์ถ้าคุณชอบเขาจริงแต่ถ้าคุณคิดถึงแค่ว่าแบบอ๋อแค่อยากรู้เฉยๆอะค่ะไม่ได้แบบว่าเขามีอิทธิพลอะไรกับคุณมากอย่างที่อลิสบอกไงกลุ่มเนี้ยคนคนนี้ไม่ได้ส่งอิทธิพลต่อคุณแบบโหจ๋าแบบอยากได้อยากมันไม่ใช่มันแค่แบบ คิดถึงฉันบ้างปะล่ะถ้าไม่มีฉันแต่อะไรอย่างเงี้ยก็กลุ่มสวยอยู่เหมือนกันนะคะหัวใจสีดำก็เลยเป็นกลุ่มที่ strong นะไม่ได้แบบว่าเสียใจดีใจหรือแบบชอบใจอะไรมากกับการที่เขาจะคิดถึงหรือไม่คิดถึงแต่ถ้าคิดถึงก็ดีเหมือนกัน <laughs> นะคะอ่ะเปอร์เซ็นต์ 10-20% ก็ฝากไว้ประมาณนี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะถือว่าเป็นการ guideline และกันและแนะนำว่าถ้าคุณสร้างอะไรเนี่ยมันเผื่อจะมีโอกาสอะไรดีขึ้นแล้วถ้าคุณได้คบกับคนนี้จริงๆเนาะยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าวันนี้ก็ สวัสดีค่ะบาย สำหรับกลุ่มนะคะเลือกไพ่แบบสลับแบบนี้มีทั้งบูรพา Tarot แล้วก็บอสซ่า Tarot นะคะและสัญลักษณ์หัวใจสีน้ำตาลนี้นะคะอลิสเนี่ยไม่ได้เลือกให้มีหัวใจสีแดงเลยนะเพราะว่าไม่ได้อยากจะเขาเรียกอะไรอะสื่ออะไรมากว่าเอ้ยกลุ่มนี้ดีกลุ่มนี้ไม่ดีเนาะทุกๆสีเนี่ยมีความแตกต่างกันแล้วก็มีคุณลักษณะที่แตกต่างกันอยู่แล้วนะคะสำหรับกลุ่มสีน้ำตาลนี้เนาะอลิสก็มองว่าอาจจะเป็นกลุ่มคนที่กำลังมีความรู้สึกแบบ ก็มีความคาดหวังอยู่ในความรู้สึกหรือคลิปนี้ด้วยเหมือนกันเพราะว่าตัวตนหรือความรู้สึกเนี่ยมันบ่งบอกว่าเราเองเนี่ยได้รู้สึกถึงใครคนหนึ่งแบบจริงๆจังๆเพิ่มขึ้นมาแล้วเพราะอะไรเรามาดูใบแรกนะคะจริงจังแค่ไหนแค่ไหนเรียกจริงจังอันนี้เป็นไพ่บูรพานะคะสำหรับบูรพาเนี่ยเขาบอกว่ากลุ่มนี้เนาะค่อนข้างที่จะคิดถึงเขาตลอดเวลานะคะตลอดเวลาถ้า moment ที่อยู่คนเดียว moment เศร้า moment ที่แบบเหนื่อยล้าอ่อนเพลียปุ๊บนะก็จะมาแล้วค่ะความรู้สึกของเขาหน้าเขาชื่อของเขาหรือไม่ก็ moment ที่อยู่ร่วมกันนะคะแต่คนในกลุ่มนี้ก็ยังมีในตัวของแบบความรู้สึกที่มีต่อตัวเองนะคืออลิสก็ยังรู้สึกว่าคุณอ่ะก็ยังมีความกลัวกลัวเจ็บกลัวไม่สมหวังกลัวแบบทำอะไรที่มากไปมีความคาดหวังอยู่นะคะกับคนกลุ่มนี้คนที่คุณคิดถึงอ่ะคุณก็เลยรู้สึกว่า ไอ้ตัวที่เวลาคุณจะ action อะไรไปเนี่ยมันมีแต่ความยึกยึกยักยักชั้นเชิงนะคะกล้ากล้ากลัวๆเลยอยากให้คุณเนี่ยค่อยๆปรับ attitude ดีกว่าเพราะว่าในตรงเนี้ยเราแค่รู้สึกว่าเวลาที่คุณคิดถึงเขามากเนี่ยมันกลับไม่ได้เป็นแบบว่า feel แบบอ้าย happy อะคิดถึงแล้วมันมุ้งมิ้งอย่างเงี้ยไม่ใช่อะกลุ่มนี้มันคุณคิดถึงเขาโดยแบบสับสนมีความงงมันแบบคือเราเลยรู้สึกว่าถ้าเลเวลมันเยอะเกินไปอะเราอยากให้ระวังเฉยๆแต่ถ้าใครเป็น feel แบบมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งอลิสก็เลยมองว่ามันจะเป็นแค่ช่วงจังหวะละกันเนาะมันเหมือนลูกระนาดละกันเหมือนขึ้นสูงสุดแล้วก็ลงมาอะไรประมาณนี้ให้ระวังนิดหนึ่งนะจ๊ะอันนี้คืออ่านใจคนกลุ่มนี้เฉยๆนะแล้วก็ความรู้สึกที่มีต่อเขาก็จริงจังแล้วอ่ะมาดูฝั่งเขาหน่อยเขารู้สึกยังไงกับเรานะคะคำถามนี้ก็น่าจะแบบเอาช่วงนี้ละกันอลิสขอแบบ scope เวลาไว้ในช่วงนี้ที่เขาคิดถึงเนี่ยอลิสรู้สึกว่าถ้าพูดตรงๆนะมันก็จะเป็นเหมือนอารมณ์ว่าคุณเข้ามาในชีวิตเขาแล้วมีใน ในความทรงจำเขาแล้ว เรารู้สึกได้ คือคนนี้ไม่ว่าคุณจะแบบเจอไกลเจอใกล้คนเก่าคนใหม่หรือทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่คนคนนี้เขารู้สึกถึงคุณแล้ว รู้สึกตรงนี้อลิต้องบอกว่ายังไม่ได้เป็นคำว่าชอบหรือรัก แต่มันเป็นความรู้สึกที่คิดถึง เหมือนคำตอบไหม แต่อันนี้เป็นคำตอบที่อลิรู้สึกว่ายิ่งเขาเจอคุณเขาก็ยิ่งคิดถึงคุณ แต่ทีนี้ค่ะเราต้องมาดูว่าในฝั่งของคุณเองเนี่ยกับเขาเองเนี่ยคุณได้มีโมเมนต์อะไรร่วมกันหรือเปล่า คุณได้เริ่มสร้างอะไรร่วมกันหรือเปล่า เพราะว่าเขาดูรอที่จะแบบสร้างความทรงจำสร้าง memory ร่วมกันนะคะ ใครทำงานใกล้ ใครอยู่ใกล้กัน แล้วยังแบบว่าชั้นเชิงเยอะเกินไปด้วยความกลัวของคุณค่ะ คุณจริงๆคุณเป็นคนมีเสน่ห์แล้วทำให้เขาเนี่ยหันไปสนใจแล้วเขาก็มองว่าคุณคนนึงเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาอยู่ในความทรงจำเขาได้อยู่ในโมเมนต์ชีวิตได้ แต่ว่ามันก็ยังมีความยึกยักของคนทั้งคู่ เพราะเขาก็ยังไม่ได้แน่ใจในความรู้สึกของคุณมากเพียงพอนะคะ แต่ถ้ากลุ่มไหนเดทกันแล้วคุยกันแล้ว เราก็บอกตรงว่ากลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มที่มันเป็น feel อุ่นๆนะคะ ยังไม่ได้ร้อนแรง ยังไม่ได้แบบเยือกเย็น แต่มันเป็น feel อุ่นๆ พอมันอุ่นอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยส่งผลให้ความรู้สึกหรือความรักของคุณเนี่ยมันค่อยๆก่อตัวนะคะ มันค่อยๆก่อตัวของความรู้สึกของคนทั้งคู่ แต่คำตอบละกัน คำตอบของกลุ่มนี้อย่างที่ลิศพูดไปตะกี้ค่ะ เวลาที่เขาอยู่คนเดียวเนี่ย เขาคิดถึงคุณเด้อ เอายิ้มยิ้ม เห็นนะว่ายิ้ม แหม ทำไมนะ โอ้ตายแล้วอะไรอย่างงี้ เขาคิดถึงเรานะคะ คิดถึงเราในที่นี้ก็แล้วแต่คนเหมือนกัน เลเวล อันนี้ต้องบอกว่าการเลือก pick a card หรือการเล่น pick a card พวกเนี้ยเนาะ เลเวลของทุกคนมันต่างกันอยู่แล้ว คนมาเล่นเป็นพันเป็นหมื่นคนอย่างเงี้ยค่ะ หลายครั้งเราเองอาจจะแบบว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่า มันใช่หรือเปล่า แต่อลิสต้องบอกนะ เปอร์เซ็นต์ที่มันจะไปตรงกับคุณหรือถูกต้องกับคุณเนี่ย มันอยู่ตามเลเวลของการกระทำของคุณในแต่ละวันหรือแต่ละครั้ง คือกับคนนี้อย่างที่อลิสบอกแหละ ถ้าคุณได้มีโมเมนต์แล้ว คุณอยู่ในกลุ่มของคนที่คุยกันสร้างโมเมนต์กันนะคะ แล้วด้วย แล้วก็ได้คุยกันอยู่ด้วย แปลว่าเขาจะคิดถึงคุณทวีคูณหน่อย แต่ถ้าใครยังไม่ได้เริ่มสร้างโมเมนต์อะไรร่วมกันนะคะ ระดับเลเวลลงมาเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าใครแบบเป็นแอบชอบเองอะค่ะอลิส เรายังไม่ได้เริ่มต้นอะไรเลย เราแค่มองๆกันอยู่ เลเวลความคิดถึงเขาก็จะต่ำลงมาหน่อยนะคะ แต่ถามว่าเวลาอยู่คนเดียวแล้วคิดถึงไหม คิดถึงค่ะ เพราะคุณเข้าไปอยู่ในใจเขาแล้วนะคะ แล้วขอกระดกลิ้นแบบรัวๆนะจ๊ะ ดังนั้นขอฝากไว้ละกัน การที่อลิสอ่านว่าเขาคิดถึงคุณเนี่ย สิ่งหนึ่งอลิสอยากให้ไม่ใช่คุณนั่งอยู่เฉยๆแล้วนะ ไม่ใช่แบบว่า อ๋อ อลิสบอกว่าเขาคิดถึงเราอยู่แล้ว แล้วก็ทำสวยต่อไป อยู่กับตัวเองต่อไปก็ไม่ใช่ เราอยากให้คุณปรับนิดนึง เพราะว่าในส่วนเนี้ยมันอย่าทำให้การคิดถึงเนี่ยมันเสียเปล่านะคะ เลยเหรอ เพราะว่าทุกครั้งที่เจอกันอลิสอยากให้คุณเนี่ยสร้างความทรงจำดีๆเนาะ สร้างความสบายใจ สร้างความแบบอะไรที่มันดูเป็นแบบการดึงดูดกันในด้านที่ดีอะพลังบวกอะให้มันเยอะๆและในส่วนเนี้ยเวลาเจอกันนะอลิสอยากให้คนกลุ่มเนี้ยแบบเป็นตัวของตัวเองไปเลยอะคุณไม่ต้องแบบเจ็บหรือกลัวอย่างที่อลิสอ่านตัวตนของคุณในใบแรกอลิสอยากให้คุณลองปรับหน่อยบางครั้งคุณอาจจะกลัวหรือเกรงมากเกินไปอาจจะเปรียบเทียบจากรักครั้งเก่าคนคุยเก่าอะไรที่มันเป็นอดีตอลิสอยากให้คุณแค่เรียนรู้มันแต่ไม่ได้เอามาตัดสินปัจจุบันนะเพราะไม่งั้นอนาคตสุดท้ายแล้วคุณก็ยังอยู่แบบนี้คุณก็คิดถึงไม่เป็นคนนี้ก็เป็นคนข้างหน้ามันก็จะวนลูปอยู่อย่างนี้ออกจากชีวิตลูปเดิมๆค่ะแล้วเริ่มต้นกับใครสักที ฉันพูดดีนะคะเป็นกำลังใจให้กับกลุ่มดอกหัวใจสีน้ำตาลนะคะมีความอุ่นๆอยู่ในใจแล้วเลิกสับสนได้แล้วแล้วก็ลุยเต็มที่เพราะว่าช่วงนี้เราไม่รู้เลยว่าสถานการณ์มันจะเป็นไงต่อไปคุณจะต้องอยู่คนเดียวไหมหรือเขาต้องอยู่คนเดียวหรือคุณยังได้ทำงานกับเขาอยู่ทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอดังนั้นชีวิตสั้นค่ะคิดอะไรก็บอกนะคะสร้างความทรงจำที่ดีต่อกันเท่านั้นก็เพียงพอแล้วเป็นกำลังใจให้จริงๆค่ะอย่าลืมนะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อลิสนิดนึงนะคะใครที่ยังไม่ได้กด subscribe อลิสฝากกดติดตามกันนิดนึงนะคะมาเป็นครอบครัวเดียวกันและกดกระดิ่งค่ะเพื่อจะได้เจอคลิปอลิสได้ไวขึ้นเวลาที่อลิสอัปโหลดมันจะปิ้งไปหาคุณเลยนะคะยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆแล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าวันนี้ก็ สวัสดีค่ะบาย สำหรับกลุ่มที่3นะคะหรือกลุ่มหัวใจสีขาวคุณเลือกไพ่บุรพาทั้งหมดเลยนะคะอ่ะหัวใจสีขาวจ๋าอลิสขออ่านนิดนึงละกันเอาเป็นว่าการที่อลิสลงสัญลักษณ์เนี่ยมันจะเป็นหลากสีเนาะดังนั้นเนี่ยอลิสก็ไม่ได้ส่งผลว่าเลือกสีนั้นดีสีนั้นไม่ดีเนาะเพราะมันเป็นสีที่บ่งบอกแบบความรู้สึกของคุณหรือตัวตนของคุณด้วยในส่วนหนึ่งยิ่งคุณกำลังเลือกหัวใจสีขาวแบบนี้อลิสก็ต้องบอกตรงๆว่าณพื้นฐานละกันว่าคุณเองไม่ได้คาดหวังอะไรมากคุณรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตคือถ้ามีความสุขก็ทำไปคุณรู้สึกว่าทุกๆอย่างมันสามารถที่จะเป็นอะไรใหม่ๆได้คุณยอมรับอะไรใหม่ๆได้โดยที่คุณเองก็จะเคลียร์ของเก่าอยู่เสมอเนาะคนกลุ่มนี้เจ็บก็เจ็บไม่นานโกรธโกรธไม่นานรักรักแล้วก็รักเลยแต่ถ้ารู้สึกว่ามันจะต้องถอยก็ถอยทันทีเหมือนกันก็มีความเด็ดขาดเนาะแต่ก็มีความเบาสบายนะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวแบบคุณลักษณะในการเลือกเฉยๆที่ลิศทิ้งสัญลักษณ์ไว้ให้แต่ทีนี้ค่ะเรามาดูกันนิดนึง สำหรับกลุ่มนี้ความรู้สึกของคุณดีกว่าของคุณก่อนนะอ่านใจคุณนิดนึงที่มีต่อเขาใบแรก สิ่งที่เห็นได้ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เขาว่ามีอิทธิพลเข้ามาในใจคุณอยู่แล้วนะแล้วก็ดูเขาจะอยู่ในแผนชีวิตคุณอยู่บ้างด้วยคนกลุ่มนี้อาจจะคิดถึงคนที่ แน่ใจแล้วว่าความรู้สึกอะไรบางอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนนะอลิสบอกก่อนว่ามันไม่ใช่ทุกคนมันเป็นการอ่านไพ่องค์รวมแต่เราแค่รู้สึกว่าเปอร์เซ็นต์ของกลุ่มเนี้ย เขาเข้ามามีอิทธิพลแล้วแหละเยอะแล้วเยอะมากด้วยแล้วก็คุณเองก็คิดถึงเขาเหมือนกันแต่มันไม่ได้เป็นความคิดเพ้อแต่มีความฟุ้งนะคะมันเพ้อแต่มันก็ไม่ได้เพ้อมากมันฟุ้งๆมันอุ่นๆมันแบบอ้วย <laughs> ต้องบอกยังไงอะเหมือนคนกำลังมีความรักนั่นแหละก็ถ้าเราเปลี่ยนหัวใจสีหัวใจได้ก็จะเป็นหัวใจสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกของคุณมันก็เลยแบบเป็นความแบบเขินๆเนาะคิดถึงเขาแล้วก็รู้สึกดีกับเขานะไม่ว่าคนนี้คุณจะไปเจอที่ไหนอย่างไรวิธีการจะเป็นยังไงก็ช่างไม่เกี่ยวอันนี้ต้องบอกว่ามันไม่เกี่ยวแต่ว่าในความรู้สึกตรงเนี้ยคุณเองก็เริ่มที่จะจริงจังอะไรบางอย่างแหละก็ถ้าเขาหรือ คุณได้เริ่มต้นอะไรกันก่อนเนี่ยมันก็จะส่งผลในความสัมพันธ์ที่มันแบบ เขาเรียกอะไรไปต่อได้นะคะแล้วก็ในส่วนนี้มาดูฝั่งเขาบ้างอันนี้ต้องถามกลับแล้วกันนะถ้าถามแล้วคุณตอบเองเนาะคุณอาจจะ <laughs> หรือว่าคุณตอบในใจก็ได้ว่าคนนี้คือคนที่ เขาอยู่ใกล้คุณมากแค่ไหนนะคะมันจะเป็นเลเวลใกล้กลางไกลนะคะดังนั้นต้องดูดีๆเพราะว่ายิ่งใกล้อันนี้ต้องบอกว่ามันจะยิ่งรู้สึกน้อยแต่ถ้ายิ่งไกลอาจจะยิ่งรู้สึกมากเพราะว่ามันเป็นการเจอเพราะกลุ่มเนี้ยเขาอะได้เจอคนมากหน้าหลายตาอุ๊ยขอโทษค่ะ คนเนี้ยที่คุณคิดถึงเนี่ยความรู้สึกของเขาอะที่มีต่อคุณมันยังดูเป็นแบบเหมือนๆกันหลายๆคนที่เข้ามาหาเขาเราก็เลยอย่างที่บอกว่ามันเป็นความแบบ spark มันเป็นอะไรที่เจอกันแล้วอาจจะฉับฉวยหรือรวดเร็วหรือไม่ก็คือมันเหมือนพลุอะมันปุ้งแล้วมันก็แบบมันก็ค่อยๆหายไปเราก็เลยอยากบอกว่าสำหรับคนที่แบบอยู่ไกลอะมันจะส่งผลในจิตใจเขาได้แบบชัดมากกว่าคนที่แบบใกล้ๆหรือค่อยๆจีบกันค่อยๆมีโมเมนต์กันหรือไม่ก็นะคุณไม่ได้คิดว่าคุณจะรู้สึกกับเขาแต่เนี่ยพอทำงานร่วมกันมีโมเมนต์ด้วยกันดันรู้สึกก็เป็นไปได้เหมือนกันและเขาก็เป็นค่ะความรู้สึกเขาก็จะประมาณนั้นนะคะในที่นี้เราก็เลยอยากบอกแล้วกันว่าฝั่งเขาอ่ะเขาก็รู้สึกดีแต่คนนี้มีตัวละครเยอะหน่อยก็อยากให้คุณเช็คให้ดีละกันถ้าคุณยังรู้จักเขาไม่ดีพอ คิดเยอะๆเช็คเยอะๆดูหน่อยว่าเราเนี่ยเป็นคนที่1คนที่2หรือคนที่3คือเราไม่ได้อยากให้ระแวงเขานะเราแค่อยากให้คุณระวังหัวใจคุณบางทีคุณอาจจะถลำลึกอะไรลงไปโดยที่คุณไม่รู้ตัวแล้วก็ยับยั้งชั่งใจไม่ทันเราก็เลยเป็นห่วงแต่ถามว่าถ้าเขารู้สึกอะไรกับคุณไหมตอนนี้เขาก็รู้สึกอยู่พอตัวนะคะแต่ทีนี้ คำตอบของคลิปนี้เป็นเรื่องของเขาคิดถึงคุณไหมเวลาที่เขาอยู่คนเดียวนะคะก็ต้องตอบว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะเลยนะคะคนนี้ไม่ค่อยมีเวลาอยู่คนเดียวนะสิ โอ้ตายแล้ว ถ้าเขายุ่งทำงานก็ดีค่ะ ถ้าสมมุติคุณแบบเห็นเขาแบบว่าเขาทำงานตลอดเลย เขาเป็นคนที่แบบอยู่กับตัวเอง มันก็เป็นไปได้ที่เขาเนี่ยอยู่แต่กับงาน อยู่แต่กับแบบภาระที่เขาจะต้องแบบว่าเคลียร์หรือสะสาง ก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่ค่อยได้คิดถึงเรา ไม่ได้คิดถึงในเรื่องของความรัก แต่ถ้าใครเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยคนเนี้ยเขาดูแบบว่า friendly เจ้าชู้หรือว่าอะไรอย่างงี้นะ เราก็ตีความไปได้เหมือนกันว่าเขาเองก็อาจจะมีใครที่คุยกับเขาอยู่เนาะ 1 2 3 มันสามารถเป็นไปได้ อลิสไม่อยากฟันธง เพราะว่าคนที่มาดูเนี่ยมันมีเลเวลที่ต่างกันไงในตัวของความรู้สึกความสัมพันธ์ ฝั่งเขาเองก็เลยทำให้กลุ่มนี้ละกันครับกับหัวข้อนี้นะว่าเวลาเขาอยู่คนเดียวเนี่ยเขาคิดถึงคุณไหม ก็ต้องบอกว่าเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆเลย หรืออาจจะยังไม่ได้คิดถึงคุณเวลาอยู่คนเดียว จะมาคิดถึงคุณก็แบบเฉพาะว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาต้องมาพื้นที่ที่คุณอยู่เขาจะคิดถึงคุณแต่มันจะไม่ใช่แบบว่ากลับไปนั่งอยู่บ้านแล้วก็นั่งแบบจดจ่อเลยฉันคิดถึงคนนี้ฉันคิดถึงเขาเขาไม่ใช่แบบนั้นนะคะก็จะเป็นคนที่วุ่นแล้วก็ยุ่งวุ่นวายพอตัวเลยระวังไว้นิดนึงละกันว่าตัวเองจะถลำลึกแล้วก็ไปคิดถึงเขามากเกินไปนะคะอย่างที่บอกแหละเริ่มฟุ้งใบแรกที่ลิสอ่านไงกลุ่มนี้แบบว่าดูฟุ้งๆอยู่นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ในตัวของคำแนะนำของไพ่เนี่ยสำหรับกลุ่มนี้นะไม่ว่าเขาจะคิดถึงคำตอบของอลิสอะไรปล่อยมันไปเลยค่ะอาจจะแบบว่าได้รับรู้ว่าโอเคเขาอาจจะไม่ได้คิดถึงเราอะไรมากแต่ก็ยังเป็นกลุ่มที่สามารถสานสัมพันธ์ได้นะคะสานสัมพันธ์ได้ในที่นี้อลิสอยากให้คุณเนี่ยค่อยๆเป็นค่อยๆไปดูนานๆค่ะคนนี้เขาอาจจะไม่ได้จบที่คำว่าแฟนแต่อาจจะจบที่ connection ที่ดีก็ได้เหมือนกันอลิสแค่เป็นการ guideline ดีกว่าว่าบางครั้งเนี่ยคนเราเจอกันเนี่ยมันมาเพื่ออะไรบางอย่างมันมีเหตุผลในการเจอกันแน่นอนมันไม่มีคำว่าบังเอิญหรอกนะคะสำหรับใครคนนึงจะมานั่งรู้สึกอยู่ๆคุณจะมารู้สึกคิดถึงเขารักเขาเนี่ยมันไม่ได้บังเอิญนะ มันมาเพื่อให้คุณได้รู้สึกแบบนี้และคุณจะต้องมีผ่านบททดสอบตรงนี้ไปดังนั้นกลุ่มนี้ค่ะผ่านบททดสอบตรงนี้ไปให้ได้ถ้าเขายังอยู่กับคุณนะคะไปได้เรื่อยๆยังเป็นคนนี้อยู่คุณก็ยังแบบเป็นคนนี้แหละมาดูคลิปอลิสก็ยังเป็นคนนี้ มันจะมีการพัฒนาไปของมันเองดังนั้นค่ะในทุกๆคลิปในการดูไพ่แบบนี้นะคุณไม่ต้องยึดติดกับอะไรเลยคุณแค่ดูว่าปัจจุบันมันเกิดอะไรขึ้นแล้วคุณก็ปรับตามที่อลิสบอกไปพอเนี่ยอย่างที่อลิสปรับใช่ไหมให้คุณเริ่มแบบว่าอ่ะลองดูสักตั้งหนึ่งลองแบบว่า จริงจังกับเขาสักตั้งหนึ่งหรือไม่ก็ ช้าๆลงก็ได้บางคนอาจกำลังฟุ้งหรือคิดไปไกลแล้วกลับมาที่ปัจจุบันก็จะช่วยได้อันนี้คือเราอยากให้กลุ่มหัวใจสีขาวกลับมาปัจจุบันค่ะเพราะหัวใจของคุณมันสะอาดเกินที่จะปนเปื้อนกับสิ่งที่ไม่ดี Oh my gosh ฉันเป็นห่วงเธอนะฉันพูดจริงนะคะก็เลยอยากให้คุณเนี่ยเป็นหัวใจสีขาวที่เอาสีแดงมาเติมแล้วกลายเป็นสีชมพูนะจ๊ะนะคะอ่ะประมาณนี้ละกันสำหรับกลุ่มนี้เอาหอมปากหอมคอเนาะแล้วก็ ใครที่มีอะไรอยากจะ เล่าเนาะเป็นการเล่าหรืออะไรก็ได้ก็พิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันหรือว่าใครอยากจะติชมอะไรเนาะอลิสน้อมรับคำติชมและจะแก้ไขไปเรื่อยๆนะคะยังไงขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาชมในช่องของอลิสนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอลิส <laughs> ฝากนิดนึงนะคะกดติดตามอลิสนิดนึงกดกระดิ่งกันด้วยนะแล้วก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ค่ะเป็นกำลังใจให้กันอีกช่องทางหนึ่งนะคะวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยเจอกันใหม่กับคลิปหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะบาย